เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
ในช่วงนี้นะครับเราก็จะได้คุยกับคุณสายไหมเหมือนประสาทสาเดกี้ Champion Diary ของเราในวันอาทิตย์แรกของเดือน ตอนนี้คุณสายไหมอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสายไหมครับ เดี๋ยวอาจจะมีพี่แอดนะครับ ฟังอยู่ด้วยเหมือนกันพี่แอ๊ด คาราบาวนะครับศิลปินแห่งชาติ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะพี่แอฟค่ะ
ไม่รู้เข้ามาหรือยังนะครับพี่แอด บางทีแกแวบเข้ามาฟังเราด้วยเหมือนกันนะครับ คุณสายไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับถึงได้คิดที่จะทำนาฬิกาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยโอ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะเป็นคอลเลกชันเยอะเลยอ่ะ ทำมานานหรือยังครับ
จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้เราเริ่มก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยประมาณ3 ปีนะคะแต่เราก็ใช้เวลาในการ
อืม
เรียกว่าจดลิขสิทธิ์จดสิทธิบัตรนะคะที่ทำแต่ละแบบขึ้นมาเพราะทั้งหมดเนี่ยมี50แบบนะคะ
อืม
ก็มี50เรื่องราวเลยทีเดียวค่ะ
อืมใน50เรื่องราวเนี่ยเป็นอะไรบ้างอย่างนี้เดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตนะครับอธิบายให้คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ยว่าผมกำลังพูดถึงอะไรคือตอนนี้ผมดูแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังครับที่เรากำลังคุยกับคุณสายไหมสายดิกี้เนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์นาฬิกาสัญชาติไทยนาฬิกาข้อมือนะครับยี่ห้อ Tuk Tuk Bangkok Watch ซึ่งนาฬิกาชนิดนี้เนี่ยนะครับคือเวลาเราใส่แล้วเราจะได้รู้สึกถึงความเป็นไทยมันสะท้อนความเป็นไทยมันใส่แล้วมันรู้สึกมันฮึกเหิมมันภาคภูมิใจอะที่เกิดเป็นคนไทยเพราะว่าอันเนี้ย ผมไม่เคยเห็นว่าประเทศไทยเรามีนาฬิกาอะไรที่แสดงถึงความเป็นไทยมาก่อนเลยตั้งแต่เกิดมานะส่วนใหญ่เราก็จะต้องใช้นาฬิกาของต่างชาติเขาเอาล่ะครับพอที่จะเกริ่นกันละเอามาต่อกันนะครับ50แบบที่คุณสายไหมได้ออกแบบมาเนี่ยมีคอลเลกชันอะไรบ้างครับ
โอ้โหก็มีเยอะนะคะก็ เราจะแบ่งเป็น หมวดวิถีชีวิตนะคะวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมประเพณี มีอาหารมีผลไม้ไทยนะคะ
อืม อาหาร
ซึ่งแล้วก็มีประเพณีเนี่ยมีการเล่าเรื่องราวของแต่ละภาคด้วย
อ๋อ
ซึ่งเราก็หยิบยกมาบางส่วนอย่างเช่นภาคใต้ นะคะก็มีหนังตะลุงภาคอีสานก็มีผีตาโขนภาคกลางมีประเพณีวิ่งควายอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ
อ๋อ ฮะ
เราจะมีหลายแบบแต่ถ้าเป็นผลไม้ก็จะมีมังคุดมีทุเรียนนะคะส่วน ถ้าเป็นอาหารก็มีต้มยำกุ้งแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นวิถีชีวิตนะคะเราก็จะ
โอ้
มีเด็กจุกขี่ควายนะคะซึ่งยกตัวอย่างเด็กจุกขี่ควายเนี่ยเป็นแบบแรกที่เราคิดถึงวิถีชีวิตท้องถิ่นของประเทศไทยของเรา
ฮะ
สมัยก่อนเราจะนึกถึงเพลงนกเอี้ยงเอ่ยมาเลี้ยงควายเฒ่าควายกินข้าวแบบนี้ค่ะ
อืม อ่า
ก็คือเราก็นำมาวาดนะคะเด็กจุกขี่ควายเป็นแบบแรกของเราค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างค่ะ
อ๋อ ยกตัวอย่างละ
แล้วก็กลับเลย
ฮ่า <laughs> นี่พี่แอดเข้ามาอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะครับฮ่าตอนนี้ <laughs> พี่แอดมาเก็บข้อมูลก่อนแล้ว
ค่ะ
<laughs> ครับทีนี้50แบบเนี่ยนะครับ นาฬิกาเนี่ยเป็นยังไง
ยา
ฮะ
นะคะกระจกด้านนอกจะเป็นตัวโค้งๆนี่คือเป็น sapphire นะคะ
อ๋อ
และส่วน material นี่คือเป็น stainless steel ก็มาตรฐานสูงเครื่องก็เป็น Ronda
อืม
3
อ๋อ
เครื่องก็คุณภาพดีอย่างดีนะคะ
ฮะ
ส่วนสายนั้นเป็นสายแรกที่เราให้นี่คือเป็นสายหนังนะคะสายหนังวัวแต่ว่าอัดลายจระเข้อัดลายเป็นลายจระเข้แล้วก็ส่วนสายที่แถมไปจะเป็นสายซิลิโคนซึ่งสามารถพาไปเดินป่าไปเที่ยวต่างจังหวัดมีเหงื่อกันเหงื่อได้ค่ะ
อืม อ๋ออย่างนี้เลยก็คือเป็นนาฬิกาแฟชั่นด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นนาฬิกาที่หันมามองทีไรเราก็ยิ้มกับข้อมือของเราเพราะว่าแต่ละเรื่องราวเนี่ยคือเราวาดใช้วิธีการวาดลงยาแบบออกเป็นการ์ตูนนิดๆเพื่อให้มีความขบขัน
ใส่ อืม ฮะ
นะคะแบบมีความสนุกสนานขบขันสีสันก็จัดจ้านค่ะ
อืมผม
สีสันนี่คือแบบว่า มีเฉดสีที่เข้มข้นเลยค่ะ
อืมเด่นมากๆเลยทีเดียวแล้วยังไงนะครับไอเดียเนี่ยทำไมถึงมาเป็นนาฬิกาทำไมไม่ทำอย่างอื่นไม่ทำแบบอะไรที่เขาทำทำกันทำขนมทำนู่นทำนี่ทำไมถึงเป็นนาฬิกาล่ะครับ
คือมันเริ่มจากเมื่อย้อนไปเมื่อสมัย30 ปีแล้วกันคือตอนที่เรียนจบใหม่ๆเนี่ยกับขออนุญาตนะคะพอดีสายไหมเรียนจบมาทางด้านgemology ก็คือเกี่ยวเรื่องดูอัญมณี
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วเวลานั้นเนี่ยคือเรามีโอกาสได้ไป โรดโชว์ทำงานแรกๆก็เป็นโรดโชว์ที่เมืองนอกเนี่ยเราก็จะเห็นอัตลักษณ์ของแต่ละประเทศที่เขาทำจิวเวลรี่ออกมาเนี่ยเครื่องประดับแล้วกัน
ฮะ
เห็นเครื่องประดับที่แต่ละประเทศเขามีเอกลักษณ์ของเขาอย่างเช่นอินเดียเนี้ยมองปั๊บนี่คือเป็นเครื่องประดับของชาวอินเดีย งานอิตาลีเขาก็จะมีลักษณะลายเส้นของเขาที่มองปั๊บนี่คือเป็นแหวนทรงอิตาลีแต่เรากลับไม่เห็นอัตลักษณ์ของไทยไปอยู่ในเวทีโลกเช่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทับซวงแหวนนพเก้าคือเรามองไม่เห็น
อ๋อ
เราก็เอ๊ะความเป็นไทยของจริงๆแล้วประเทศไทยเราเป็น1 ใน 5ที่ส่งออกอัญมณีที่สำคัญของโลกใช่ไหมแต่เรากลับไม่เห็นตรงนี้มันถูกกลืนกินไปตรงทางไหนเราก็คิด
อืม
กลับมาคิดแต่พอเรากลับมาที่เราอยากจะทำอัญมณีไทยไปสู้กับตลาดโลกเนี่ยพอเราเรียนจบมาใหม่ๆอ่ะทุนทรัพย์เราก็น้อยมาก
ฮะ
ทำให้เราพับโปรเจกต์นี้ขึ้นไปพับโปรเจกต์นี้ไปก่อนแล้วคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำเรื่องราวความเป็นไทยเนี่ยออกสู่สายตาโลกดิฉันก็เหมือนว่าเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้ในลิ้นชักก่อนเอาไว้ก่อนแล้วทำมาหากินก่อนแล้วค่อยกลับมาคิดใหม่
อืม อืม ฮะ
จนเมื่อประมาณช่วงก่อนโควิดประมาณ
อืม
3-4 ปีค่ะ 3 ปีก็
ครับ
นึกขึ้นได้ว่าชีวิตเราลืมเลือนอะไรไปหรือเปล่า เราก็เลยเหมือนเราได้มาเปิดลิ้นชักนี้และปัดฝุ่นแล้วนำกลับมาทำแต่ไม่จำเป็นนะคะว่าเครื่องประดับเนี่ยจะต้องเป็นแก้วแหวนเงินทองเป็นอัญมณีเราก็มาเป็นนาฬิกาได้เพราะนาฬิกาคือเครื่องประดับและที่สำคัญใส่ที่ข้อมือเราเห็นตลอด
อ๋อ ฮะ อ่า อืม
เราเห็นเรื่องราวเหล่านี้ตลอดที่ข้อมือของเรา
อืม
ก็เลยนำไปเป็น Tuk Tuk Bangkok Watch ที่น่าเที่ยวมีของกินอร่อย พี่ตุ๊กตุ๊กของเราเนี่ยสามารถพาต่างชาติหรือพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวชมที่เหล่านั้นได้
อืม
เราก็เลยเห็นว่าเอ้ยตุ๊กตุ๊กเนี่ยพี่ตุ๊กตุ๊กเนี่ยเหมือนไกด์อาสาพาทุกคนไปนำไปสู่การเที่ยวชมประเทศไทย
อืมเป็นอัตลักษณ์
นั่นแหละค่ะเป็น keyword ของเรา
อื
ค่ะ
มแล้วสนนราคาเป็นยังไงครับคุณสายไหมครับ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ โอ้โห
จับต้องได้ไหมเนี่ย
ราคา ยอมรับว่าเราทำด้วยความรักจนไม่ ได้ เรียกว่าตอนแรกไม่ได้วางแผนเรื่องราคามาก่อนเพราะว่าความที่เราอยากจะใส่ความอยากจะทำอยากจะเป็นใส่ความฝันใส่ ทุกอย่างที่ทุกอย่างให้ดีที่สุดเช่นแมทเทียลต้องดีที่สุด
ฮะ
สายหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นทุนเลยสูงมากเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยของเรา
อืม
ใน คอลเลคชันแรกของเราเนี่ย 12,990 แต่ว่าในห้างหรือว่าในที่โชว์รูมของเราจะมีส่วนลดให้ 10% และ 30% ค่ะ
อืมก็คือแล้วไปซื้อที่ห้างนี่ไปซื้อที่ไหนครับ
ค่ะถ้าเป็น สยามทาคาชิยาม่านะคะไอคอนสยาม แล้วก็เซ็นทรัลชิดลมพอดีช่วงนี้เราเก็บกลับมาปรับปรุงนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับไปใหม่ค่ะเซ็นทรัลชิดลมก็มีค่ะ
โอ้ อืมมีตอนนี้มีสองที่เหรอครับ
ตอนนี้ก็คือสยามทาคาชิยาม่ากับสีลม 11 เป็นโชว์รูมใหญ่ของเราก็คือ
อ๋อ
ที่ตรงหัวมุมสีลม 11 นะคะ
ฮะส
เป็นของ Tuk Tuk Bangkok Watch เลยเป็นสำนักงานใหญ่ของเราแล้วก็เป็นอาคารที่เราทำอัญมณีและจิวเวลรี่อยู่ด้วยนะคะเป็นธุรกิจหลักของเรา
อ๋อ อืม
ส่วนที่ชิดลมเนี่ยเราอยู่ที่นี่มาตลอดแต่ช่วงนี้เราเก็บกลับมาช่วงปรับปรุงพื้นที่นิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับไปใหม่
ฮะ ครับ
ส่วนสยามชาคาชิยาม่ายังคงมีอยู่ค่ะ
อืมที่สยามพารากอนนะครับ
ใช่ค่ะสยามชาคาชิยาม่านี่คืออยู่ที่ไอคอนสยามค่ะขออภัย
อืม ก็เป็นอัน อืมเป็นไอเป็นเรียกว่าเป็น item ที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนี่ผมเห็น
ค่ะ ขออนุญาตเล่าถึงรายละเอียดของนาฬิกาอีกนิดได้ไหมคะ
มียักษ์ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ เรื่องของสายอันนี้คือ เรานึกถึงเรื่องราวความเป็นไทยมากๆสายเนี่ยจะมีทั้งหมด18สี นะคะ
โอ้
สายเรามีชื่อที่น่ารักมากและแล้วชื่อออกไปทางแพคเกจแบบไทยๆอย่างเช่นสีแดงทับทิม สีเหลืองเนี่ยเรียกว่าอกล่องนะคะสีเขียวมะเขือพวงเขียวก็มีเขียวอ่อนเขียวเข้มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขียวอ่อนก็ใบตองแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สีส้มก็พวงแสกนะคะ
อืม
สีเทาก็เป็นขี้เถ้ามีสีปูนหมากอะไรเงี้ยค่ะสีฟ้าครามก้อนเมฆมีเยอะเลยค่ะล้วนแล้วแต่ชื่อเนี่ยเรานำมาจาก
อืม อืม
ไทยๆทั้งนั้นเลย
อืม
ผลไม้ใบไม้ดอกไม้ค่ะ
อัตลักษณ์ของเราใช่ไหมครับแล้วสายที่เป็นเหมือนเป็น
ค่ะ
spare part แบบเนี้ยราคาเส้นหนึ่งเท่าไหร่ครับ
เฉพาะสายอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ฮะ
คือสายเนี่ยไปติดกับตัวนาฬิกาเวลาที่เราขายเราติดไปให้หนึ่งสายแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการซื้อเอ็กซ์ตร้าเนี่ย
ใช่
ราคาที่หน้าช็อปเนี่ยจะอยู่ที่ 2,200 เพราะเป็นหนังแท้แต่ว่ามีส่วนลดสายให้อยู่ประมาณ 30% เช่นกันค่ะ
อืมเราได้30%หน้าช็อปนะครับแล้วถ้าเกิดคุณผู้ฟังจะสั่งซื้อทางเหมือนจะเข้าไปดู แบบใน Facebook หรือว่าในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีไหมครับ
ใน IG หรือ Facebook หรือว่าทางเว็บไซต์ได้หมดเลยค่ะ
ฮะ
Tuk Tuk Bangkok Watch ชื่อนี้เลยค่ะ Tuk Tuk Bangkok Watch
TUK TUK Bangkok ตัวตรงตัวนะครับภาษาอังกฤษแล้วก็ Watch
ค่ะ ตรงตัวแล้วก็ Watch
ครับผมก็จะได้เจอหมดเลย
ใช่ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
พี่แอดครับพี่แอดฟังอยู่หรือไหมครับ
ฟังอยู่ครับคุณสายไหมพี่ต้นครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
พี่
ค่ะ
ครับ
<laughs> ฮะเดี๋ยวมีคำถามอะไร
น่าสนใจครับ
มาฮะ
ครับ
อ่าน่าสนใจมากนี่ผมดูเห็นภาพพี่แอดก็เห็นภาพใช่ไหมครับเขาส่งมาให้ดูเนาะ
เห็นครับ
อืมมีทศ
ก
มี
็
มียักษ์ด้วย
ทศกัณฐ์
อืม
มี
คือตุ๊กตุ๊กนี่มันดัง
วายยิ้มและหุ่นไล่กา
คำ
อืม
มีเยอะเลยค่ะ
ตุ๊กตุ๊กนี่ดังมากนะหมายถึงว่ารถตุ๊กตุ๊กบ้านเราเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของประจำชาติไปเลย
อืม
ขนาดญี่ปุ่นยังมาซื้อเอาไปตั้งเป็นแก๊งตุ๊กตุ๊กเลย
เป็นแกมทุก
ครับ
ค่ะ แต่ขอเรียนว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่มาที่โชว์รูมของเราเนี่ยชอบซื้อรุ่นปลากัดไทยนะคะ
ๆอ๋อ
นาฬิกาของเรามีรุ่นปลากัดไทยซึ่งคนญี่ปุ่นนิยมมาก
อ๋อ
อืมอ่าใช่
อ๋อ
ดิฉันก็เลยได้ทราบว่าอ๋อคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบเลี้ยงปลากัดของไทยนี่เพิ่งจะทราบเหมือนกันตอนที่ทำนาฬิกานะคะ
ปากกาเราสวย อืม
ครับประกาศมันสวย แล้วก็
ค่ะ
ครับประกาศแบบนี้
แล้วนาฬิกาของเราเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีเรื่องราวมีเรื่องเล่าให้ด้วยเป็นคอนเทนต์ที่มอบให้กับผู้ซื้อไปด้วยเป็นสามภาษามีภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนค่ะ
อืม
ยังไม่ได้ทำภาษาญี่ปุ่น
ครับ
อืม
<laughs>
ต้อง
ครับ
ต้องมีคอลเลกชันคาราบาวแล้วล่ะครับเนี่ย
น่าสนใจ
อืม
<laughs> เยี่ยมเลย
ค่ะ พี่แอดสนใจไหมคะของเรายัง
อืม
อะไรนะสัตว์ของไทยก็มีนะคะสัตว์น่ารักก็คือวิเชียรมาศอย่างนอกจากปลากัดแล้วนะคะมีแมววิเชียรมาศ
อ๋อน้องแมวอ๋อ
ซึ่งเป็นแมวของไทย
โอ้
อ่า
ค่ะ
ครับ
มีด้วย
ครับ
นะคะ
ครับ ครับแมวสีสวัสดหมาหลังหมา
อืม นะ
ไทยหลังอานเนี่ย
บางแก้ว นะ
ฮะ อะไรพวกนี้ครับ
น่าสนใจค่ะ
มาบางแก้วอันนี้ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไหมครับ
ครับ
ได้ค่ะ
<laughs> ได้อยู่แล้ว
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ได้ค่ะ
ครับ
นี่ต้องให้พี่แอดรบกวนโดยใส่โชว์เพื่อนๆแก๊งทีมพี่แอดหน่อยเนี่ย
<laughs>
มีกำหนดที่จะไป ขี่มอเตอร์ไซค์ชมกินลมกันครั้งหน้าเมื่อไหร่ครับพี่แอด
เพิ่งกลับกันมาจากงาน Immortal เมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับ
อ๋อ ฮะ
ครับ
แล้วเขา
ก็ช่วงนี้ก็
มี มีครั้งต่อไปเมื่อไหร่ไหมครับมี
ยังไม่มี
ยังไม่มี schedule อืม
ยังไม่มีครับ ครับ
อืม ก็ไป
ถ้ามีครั้งหน้าขอฝากตุ๊กๆไปเที่ยวด้วยนะคะ
อ่า
จ้า โอเคครับ
<laughs> นี่ให้เชิญทุกติ๊กไปเที่ยวด้วยพี่แอดมีอะไรที่อยากจะ
ค่ะ
ถามหรือว่าแนะนำไหมครับหรือว่ามีคอมเมนต์
ก็ถือว่าคุณสายไหมเก่งมากนะครับที่ เปลี่ยนจากอัญมณีมาพัฒนานาฬิกาเพราะว่านาฬิกา ผมว่ามันกว้างกว่า
อืม
นะครับ ซื้อเป็นของฝากเป็นอะไรมันก็ดูเข้าท่าดี
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วราคาก็จับต้องได้
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ราคา นาฬิกาก็ราคาเป็นหมื่นทั้งนั้นนะ
อืม
ไม่ใช่ 40 ล้านอย่างนั้นอันนั้นมันเป็นของคนอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม นี่ก็แบบ
ทีนี้มันมีอย่างหน้าเคาน์เตอร์ขออนุญาตนะคะพอดีเราให้เจ้าหน้าที่เก็บข้อมูลตรงหน้าเคาน์เตอร์เวลาที่มีลูกค้าสนใจเข้ามาซื้อก็มีน้องๆที่บางคนเขาอยากจะใส่มากๆเลยแล้วต่อให้เราลด
ก็ เอาใจช่วยครับเอาใจช่วย
30% แล้วเนี่ยราคาก็ยังสูงสำหรับน้องๆก็เลย
ฮะ
น่าเห็นใจค่ะก็เป็นการบ้านให้เรากลับมาคิดว่าทำยังไงที่เราจะให้เอกลักษณ์ของไทยเราเข้าถึงคนหลายๆกลุ่มได้อะค่ะที่เขาจับต้องได้ที่เขาสามารถที่จะซื้อเองได้ไม่ต้องรบกวนเงินทางบ้านมากมายอะค่ะก็เลยกลับมาคิดเลยว่าเอ๊ะทำไม
อืม
เราน่าจะทำอะไรที่ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นราคากลางกว่านี้ค่ะ
อืม
ก็เลยมองว่าเราคนอื่นจะได้เข้าถึงได้ง่ายอะค่ะ
เอาตี
อืม
รุ่นตีตัวเด็กอ่ะ
รุ่นซีตัวเด็กรุ่นซีตัวเด็ก <laughs> จะบอกผมว่าเห็นแล้วเนี่ยเห็นในรูปเนี่ยบอกผมว่าเด็กต้องชอบเลยอันดับแรก
มีตัวเด็ก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยน้องวัยรุ่นต้องชอบมากๆเห็นแล้วเรายังเลยวัยเด็กแล้วยังอยากได้เลย <laughs> ผมครับพี่ช่างกับทีมงานทุกคนที่เห็นแล้วก็แบบอุ้ย ค่อยอยากได้ค่อยอยากได้
มีบางรุ่นที่หมดแล้วนะคะที่เราไม่มีขายไม่มีจำหน่ายแล้วแต่เราเก็บเป็น
ครับ
เก็บในคอลเลคชันไว้หนึ่งตัวก็คือรุ่นบางกอกอลเวงแต่ขอเล่าให้ฟังว่าเรื่องบางกอกอลเวงเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราว
อ๋อ
อลเวงอลหม่านของเจ้าลิงน้อยที่พยายามแย่งชิงกล้วยจากรถตุ๊กๆนะคะที่ขนกล้วยมาเต็มคันรถ
อ๋อ
แล้วตุ๊กๆก็ห่อตะบึงหนี จนกล้วยหกเกลื่อนถนนนะคะแล้วก็มียักษ์วัดเจ้ายืนมองเหตุการณ์
อืม
ซึ่งการขับรถในกรุงเทพก็จะผ่านเสาชิงช้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเห็น
ซึ่งตรงนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราได้รับรางวัลแบรนด์ยอดเยี่ยมของกรุงเทพมหานคร ซึ่งมันเขาเรียกว่าเป็นภาพล้อเลียนวิถีชีวิตของคนกรุงเทพนะคะที่มีความ
อ๋อ
วุ่นวายต้องแข่งกับเวลาที่ต้องเร่งรีบออกไปทำมาหากินนอกบ้านนะคะและ
อืม อืม
แต่ละวันก็มีเรื่องให้พบเจอมากมายบนท้องถนน
อืม
ซึ่งคนนอกที่เขามองเข้ามานะเขาบอกว่านี่แหละคืออัตลักษณ์วิถีไทยที่เรียกรอยยิ้มจากผู้คนทั่วโลกแล้วก็เป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งของกรุงเทพมหานครค่ะ
อืมบาง
ซึ่งรุ่นนี้เราได้รับรางวัล เราส่งประกวดรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยได้รับรางวัลเลยค่ะ
อืม อืมบางกอกอลเวงแล้วก็หมดไปแล้วด้วยใช่ไหมครับก็เวลาทำออกมานี่จะเป็น limited edition
ค่ะ99เรือนต่อหนึ่งแบบเท่านั้นค่ะ
ต่อหนึ่งแบบเท่านั้นอู้ไม่เป็น
อ๋อครับครับ
limited ด้วยนะครับพี่แอด
ยิ่ง limited เนี่ยยิ่งคนต้องการ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าราคามันจะอีกหน่อยใครใครอยากได้ก็ต้องไปประมูลกัน
ใช่
อ่า
ไปขายต่อกันเหมือนพระ
เหมือนพระ
เครื่องที่ทำจำนวนจำกัดเนี่ย
เหมือนพระเครื่อง ฮะ
แบบอย่างเงี้ยเข้าใจฮะ
อืม มี
ค่ะ
มี serial number มีอะไรต่างๆนานา
มีทุกอย่างค่ะมี
มีกล่องอะไรให้ด้วยใช่ไหมครับ
serial number ค่ะมีหมด
โอ้
อันนั้น
ยิ่ง
ยิ่ง ยิ่งดีใหญ่สมมติเบอร์1เบอร์9เนี่ยเบอร์
เบอร์มงคล
90 อะไรเงี้ย
อ่า
เลขสวยๆ
อาจจะ
ได้สวยๆเดี๋ยวก็จะมีการเหมือนแบบประมูลกันแบบ เลขทะเบียนรถยนต์ <laughs> ยิ่งยิ่งฟังยิ่งฟังแล้วรู้สึกว่ายิ่งแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับในมูลค่าของของเนี่ยของนาฬิกายี่ห้อนี้
ครับใช่ใช่
Tuk Tuk Bangkok Watch นะครับ
ครับ
ค่ะตั้งใจจริงๆค่ะยอมรับเลยว่าเราทุ่มเทเราตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากๆค่ะแล้วก็
อืม
คือเรามีความสุขสนุกทุกวันที่เรานึกถึงใน ตั้งแต่วันที่เริ่มทำเริ่มคิดแบรนด์ขึ้นมานะคะเรามีความสุขจริงๆภูมิใจมากๆค่ะ
อืม อืมขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณสายไหมครับผมว่า
ค่ะ
เดี๋ยวงวดหน้าพี่แอดจะแบบซื้อให้เป็นของขวัญนะ
<laughs> ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับคุณสายไหมซาเดกี้นะครับที่มาเล่าเรื่องราวของ
ค่ะ
Tuk Tuk Bangkok Watch
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับพี่แอดครับ
ต้นครับ ครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ